ซินแสบาร์โค้ดชีวิตสวัสดีครับในเดือนมิถุนายนนี้จะมีดาวย้ายทั้งหมดเนี่ย6ครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นดาวทั้งหมดเนี่ย5ดวงครับสิ่งสำคัญที่อยากจะให้ทุกคนนะครับดูช่องของเราแล้วก็ได้ความรู้ได้ความแม่นยำถูกต้องนะครับนั่นก็คือเราต้องรู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องของตัวเองก่อนนะครับซึ่งลัคนาราศีไม่เหมือนกับราศีนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมุติว่าเราเกิดเดือนเมษายนเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนลัคนาราศีเมษนะครับเราอาจจะเป็นคนลัคนาราศีอย่างอื่นก็ได้ครับเพราะลัคนาราศีคำนวณจากเวลาเกิดครับผมได้ทำเครื่องมือมาให้ทุกๆคนได้เช็คลัคนาราศีที่ถูกต้องนะครับเพียงแค่คุณเพิ่มเพื่อนทาง LINE ครับแอดไลน์ @ซินแสครับ ZINZAE ครับจากนั้นนะครับคุณกดที่ปุ่มผูกดวงครับแล้วคุณก็กรอกวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดและใส่โค้ดแนะนำ456นะครับก็จะเห็นลัคนาราศีที่ถูกต้องของตัวเองครับจากการคำนวณอย่างละเอียดครับไม่ใช่ราศีแบบทั่วไปนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะฟังนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องของตัวเองก่อนนะครับแล้วเลือกลัคนาราศีที่ตรงกับของตัวเองเพื่อฟังได้อย่างถูกต้องแม่นยำครับ ลัคนาราศีมีนครับในเดือนมิถุนายนนี้ดาวดวงแรกที่จะย้ายมาแล้วส่งผล ก็คือดาวพุธหรือว่าหมายเลข4นะครับจะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 11 นาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 26 มิถุนายนครับช่องนี้เนี่ยเป็นช่องสังคมครับเลข4เนี่ยจะหมายถึงเรื่องของการเจรจาพูดคุยนะครับการสื่อสารโอกาสใหม่ๆนะครับนั่นก็ชัดเจนเลยว่าจะเกิดการเจรจาการพูดคุยเกิดโอกาสใหม่ๆในวงสังคมที่เราอยู่ครับหรือว่าในสังคมที่เราไปร่วมด้วยไปพบเจออะไรต่างๆเนี่ยนะครับในหมู่เพื่อนฝูงเนี่ยนะครับหรือว่าไปออกงานนะครับบางคนก็ได้เจอโอกาสใหม่ๆบางคนก็ได้พูดคุยเจรจาคุยกันแล้วก็นำพาไปสู่โอกาสใหม่ๆในชีวิตนั่นเองอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับทีนี้ที่ผมพูดไปเนี่ยมันคือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับทุกคนครับแต่ว่าเจาะลึกลงไปเนี่ยแต่ละคนจะมีเรื่องราวที่แตกแยกย่อยออกไปไม่เหมือนกันครับตัวแปรสำคัญที่ทำให้แต่ละคนไม่เหมือนกันตรงนี้เนี่ยก็คือดาวจริงดาวจริงเนี่ยเราทุกคนจะมีดาวจริงอยู่10ดวงครับก็คือหมายเลข1ไปจนถึงหมายเลข0ดาวจริงทั้ง10ดวงนี้เนี่ยแต่ละคนขึ้นอยู่กับว่าตอนเราเกิดเนี่ยดาวดวงไหนอยู่ตำแหน่งอะไรอย่างในกรณีที่กำลังพูดถึงอยู่นี้นะครับก็คือเราพูดถึงตำแหน่ง 11 นาฬิกาทุกคนก็ต้องไปดูว่าในช่องตำแหน่ง 11 นาฬิกาเนี่ยมีดาวอะไรอยู่ข้างในซึ่งตรงเนี้ยจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงถ้ามีเลขอะไรอยู่ก็จะอยู่ตรงช่องนี้ตลอดไปอยู่แล้ว มันแค่รอว่าดาวอะไรเคลื่อนที่แล้วมาเจอกันตรงนี้คือสิ่งที่จะทำให้เกิดความหมายแบบเจาะจงลงไปอีกสำหรับความหมายที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ผมจะพูด2เรื่อง2มิติก็คือ2ดาว ก็คือดาวที่ดีกับดาวที่เจอแล้วไม่ดีนะอย่างน้อยเราต้องรู้ดีที่สุดกับไม่ดีที่สุดก่อนนะครับ ดาวที่เจอแล้วดีที่สุดก็คือหมายเลข2ถ้า4เคลื่อนที่มาแล้วมี2อยู่จะเป็น4 2แบบนี้เราเรียกว่าคู่เป็นที่รัก นี่คือความหมายของคู่นี้ แต่ส่งผลในเรื่องอะไรส่งผลให้เป็นที่รักที่ไหนก็เป็นที่รักในสังคม เห็นไหมเพราะมันเข้าช่องสังคมเนี่ยวิธีการนี้มันไม่ได้ยากนะครับ ถ้ามีโอกาสได้มาเรียนเนี่ยครับก็จะรู้เลยว่าการที่เราจะรู้อนาคตเนี่ยไม่ใช่เรื่องเหลือเชื่อไม่ใช่เรื่องอภินิหาร ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปบนบานศาลกล่าวด้วยถ้าเรารู้จักใช้ความรู้แล้วก็สิ่งที่เขาจดบันทึกกันมาที่เราเรียกว่าสถิตินั่นแหละนะครับ ส่วนดาวที่ไม่ดีหรือดาวที่แย่ที่สุดถ้ามาเจอกับเลข4เนี่ยก็คือเลข8ใครมีเลข8อยู่แล้ว4มาเจอ8แบบนี้เนี่ยมีการผิดนัดผิดสัญญาผิดข้อตกลงผิดเงื่อนไขผิดคำพูดกันในวงสังคมเนี่ยตรงนี้เราก็จะได้รู้แล้วเราก็จะได้ป้องกันนะครับสำหรับคนที่มีดาวดวงอื่นๆนั้นเนี่ยที่ผมไม่ได้กล่าวถึงนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตที่ผมจัดทำขึ้นมาและให้ทุกคนได้ใช้ฟรีเนี่ยนะครับเอาไว้สำหรับกดดูได้เลยตอนที่ดาวย้ายคุณก็รอจนถึงวันที่7มิถุนาคุณก็กดอ่านระบบก็จะบอกให้คุณรู้ทั้งหมดเลยคุณไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ก็ได้นะครับ ดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลข9หรือว่าเกตสำหรับเกตเนี่ยจะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง2นาฬิกา ส่งผลตั้งแต่วันที่13มิถุนายนไปจนถึงวันที่9สิงหาคมนะครับก็จะส่งผลในเรื่องของความเสียหายนั่นเองนะให้ระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะข้อดีอย่างหนึ่งของเกตเนี่ยก็คือเกตเนี่ยเป็นดาวบริสุทธิ์ดาวสะอาดเรื่องหลักๆของเกตเนี่ยนะครับจะมีอยู่3เรื่องด้วยกันก็คือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อ เรื่องของเทคโนโลยี IT เรื่องของ ต่างประเทศงั้นก็อยู่ที่ว่าคุณเจอเรื่องไหนนะครับความเสียหายตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเกิดขึ้นนะที่ผมพูดไปก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อ แปลว่าก้าวเข้ามาในตำแหน่งแบบนี้ก้าวจะส่งผลกับคนที่ไม่รักษาศีลธรรมหรือคนที่ ไม่ค่อยที่จะ สะสมพลังบุญเท่าไหร่ นะ ในทางกลับกันไปสะสมพลังบาปซะอันนี้คือช่วงเวลาที่ก้าวจะให้ผล อย่างชัดเจนนะครับ ส่วนคนที่สะสมพลังบุญมาดีอยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าโอเคไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยเสียหายมากนะ แล้วก็ระวังก็คือระวังเรื่องการเดินทางไกล ความเสียหายที่เกิดจากการเดินทางไกลความเสียหายที่เกิดจาก การที่เราใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า9เป็นเรื่องที่ผมบอกไป3เรื่องหลักข้อดีอย่างหนึ่งก็คือหมายเลข9เนี่ยไม่ว่าจะเจอกับเลขอะไรนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงมากเพราะว่าจะให้ความหมายที่ดีหมดเลยไม่ว่าจะเป็น 91 92 93 94 95 96 97 98 99 หรือ 90 ก็จะเป็นความหมายดีหมดนะตามแต่ละเรื่องที่จะเจอนะทั้งหมดนี้ผมมีเขียนในหนังสือที่ชื่อว่า บาร์โค้ดชีวิตอ่านลิขิตจากดวงดาวนะครับคุณจะได้อ่านสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากดวงดาวได้ทั้งหมดเลยนะครับในหนังสือเล่มนี้ก็จะไม่มีเรื่องของพิธีกรรมไม่มีบทสวดมนต์ไม่มีเรื่องของวัตถุมงคลนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถอ่านได้ครับทุกชาติทุกศาสนา ทุก ผมพยายามเขียนให้มันเป็นเรื่องสถิติแล้วก็เป็นสากล นะก็เลยขออนุญาตนะตัดเรื่องเหล่านี้ออกเพื่อให้คนทุกศาสนาอ่านได้หมดดาวดวงต่อไปนะครับหมายเลข1หรือดาวอาทิตย์ครับจะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 10 นาฬิกาส่งผลตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 17 กรกฎาคมครับในช่วงเวลา 1 เดือนตรงนี้นะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเข้ามาที่ช่องครอบครัวครับทำให้คนในครอบครัวนะของคุณเนี่ยครับก็จะมีบทบาทหน้าที่มากขึ้นโดดเด่นขึ้นนะครับหรือคุณเองเนี่ยจะต้องมีการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในครอบครัวครับบางครั้งเนี่ยอาจจะก้าวขึ้นมาเป็น ผู้นำในครอบครัวด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าเลขหนึ่งเนี่ยมันคือดาวผู้นำโดดเด่นกล้าตัดสินใจนะอันนี้ก็ จะส่งผลโดยตรงในมุมนี้นะก็เป็นได้ทั้งตัวเราเองกับครอบครัวหรือคนในครอบครัวเราเป็นแบบนี้ได้ทั้งสองแบบนะครับ แน่นอนครับเรารู้แบบนี้แล้วเราต้องมาดูว่าในช่อง 10 นาฬิกาเนี่ยเรามีเลขอะไรไหมที่จะมาเจอกับเลข 1 ที่เข้ามานะครับ เลขที่ 1 ชอบก็คือเลข5 1 มาเจอ 5 แบบนี้เป็นดาวคู่มิตรกันนะครับเขาเรียกอาทิตย์เป็นมิตรกับครูเคยได้ยินไหมครับก็จะส่งผลเรื่องของผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือนั่นเองนะส่วนเลขที่ 1 ไม่ชอบนะครับก็คือเลข 3 ครับเมื่อ 1 มาเจอ 3 ก็จะเป็นคู่ทะเลาะเบาะแว้งก็จะมีการทะเลาะกันมีการไม่ลงรอยกันในครอบครัวนะครับมีปัญหากันนะครับทั้งหมดนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยจะต้องเตรียมตัวรับมือให้พร้อมนะครับถ้าเป็นเลขอื่นๆนั้นเนี่ยก็รออ่านในระบบหรือไม่ก็อ่านจากหนังสือก็ได้แล้วแต่ถ้าใครใจร้อนก็สามารถซื้อได้ที่ร้านหนังสือทั่วไปนะครับหรือว่าทาง LINE แอดบาร์โค้ดชีวิตก็ได้นะครับ สำหรับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลข 6 หรือว่าดาวศุกร์นั่นเอง หมายเลข 6 หรือดาวศุกร์จะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 11 นาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมครับสำหรับช่องนี้ก็เป็นช่องสังคมเช่นเดียวกันนะครับส่งผลดีครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเสน่ห์ดาวความรักดาวการเงินแปลว่าได้เสน่ห์ได้ความรักได้การเงินจากที่ไหนครับสังคมที่คุณอยู่ครับก็แนะนำว่าออกสังคมหน่อยแต่งตัวให้เหมาะสมแต่งตัวให้เข้ากับสถานที่กาลเทศะหรืองานที่ไป นะพบปะพูดคุยเจรจากันนะครับก็มีโอกาสที่จะนำพาให้เจอกับเรื่องราวดีๆนะหรือใช้เสน่ห์ตัวเองเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับก็จะทำให้เกิดเม็ดเงินเข้ามาได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากให้ เราโฟกัสลงไปนะครับแล้วก็ลองดูสิครับว่าในช่อง 11 นาฬิกาแล้วนี้ 11 นาฬิกานี้เนี่ยเรามีเลขอะไรอยู่นะครับเลขที่ดีกับเลข6เนี่ยก็คือได้แก่ เลข3นะครับ3มันเป็นดาวคู่มิตรกับ6นะครับก็คือดาวคู่อังคารกับศุกร์เนี่ยนะครับเป็นมิตรกันนะก็จะส่งผลให้คุณมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นอีกในสังคมนะครับแล้วคนเขาก็จะมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่กล้าตัดสินใจนะกล้าลุยกล้าทำกล้าลงมือทำแบบนั้นนะส่วนเลขที่ไม่ดีนะครับก็คือเลข7ถ้า6มาเจอ7แบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นคู่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกครับก็ความหมายก็คือจะทำให้คุณเนี่ย มีเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน แล้วก็ทำให้เกิดการเหมือนคุณกำลังก่อปราสาททรายแล้วอยู่ดีๆเนี่ยคลื่นมันก็ซัดมาตุ้ม ไปไงครับทรายที่ก่อมาอย่างดีสวยงามเกลี่ยปัดลวดลาย พังไปทันทีเนี่ยแบบนี้นะครับอันนี้คือ6 7นะต้องระวังที่สุดเลยถ้าใครมีเลข7อยู่ในช่องนี้นะครับแล้วก็ดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลข4หรือดาวพุธครับเป็นการย้ายในครั้งที่2ภายในเดือนเดียวกันนะครับย้ายเข้ามาที่ตำแหน่ง 10 นาฬิกาส่งผลตั้งแต่วันที่26มิถุนายนไปจนถึงวันที่12กรกฎาคมนะครับช่องนี้ก็เป็นช่องครอบครัวเหมือนเดิมนะก็คือ นอกจากว่าคุณเองเนี่ยจะเจอกับเลข1แล้วเนี่ยคุณก็ต้องมาเจอกับเลข4ด้วยนะครับก็จะเป็นการพูดคุยเจรจาตกลงคุยกันในครอบครัวนะครับมีการ พูดคุยถึงโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาหรือคนในครอบครัวได้โอกาสใหม่ๆด้วยนะเลข4เนี่ยจะชอบเลข2กับไม่ชอบเลข8จำได้ไหมครับเพิ่งพูดไปนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอ42เนี่ยก็ดีนะถ้าเจอ48อันนี้ก็ไม่ดีละนะครับก็คือมีปัญหากันในครอบครัวนั่นเองนะครับ แถมให้อีก1เลขนะครับก็คือถ้าเจอ41ก็ดีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นคู่ชาญฉลาดฉลาดหลักแหลมนะครับอันนี้ก็ถือว่า เราก็ต้องไปดูนะครับเรามีเลขอะไรในตำแหน่ง 10 นาฬิกาเนี่ยครับ ที่ผมบอกเนี่ยแหละครับดาวข้างในเนี่ยมันคือดาวที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แล้วถ้าเรามีเลขอะไรในช่องนั้นมันก็จะอยู่อย่างนั้นตลอดมันแค่รอเลขอะไรมาเจอมันมันก็จะมีความหมายตามเลขที่มาเจอกันนะครับ ทีนี้ เราจะรู้ทันดาวได้เราก็ต้องรู้ความหมายคู่เลขทั้งหมดเลยนะครับก็คือ00ไปจนถึง99นั่นเองแล้วการรู้ความหมายคู่เลขแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะวางแผนป้องกันตั้งรับกับชีวิตได้หรือว่าลุยเต็มที่กับชีวิตได้เพราะเราจะรู้ว่าช่วงเวลาไหนดีช่วงเวลาไหนไม่ดีจริงไหมครับนะคนที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยนะครับคนโบราณก็ถึงใช้คำว่าวัดดวงไงครับ นะคำโบราณก็ถึงใช้คำว่าเสี่ยงดวงเอานะครับเพราะว่าอะไร ดวง มันบอกอยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าคุณรู้คุณก็วางแผนถ้าคุณไม่รู้คุณก็ต้องวัดเนี่ยผมเอาคำคนโบราณมาพูด เอามาขยี้ให้ฟังเนี่ยเห็นภาพไหมครับเนาะดาวดวงสุดท้ายนะครับก็คือดาวอังคารหรือว่าหมายเลข3นั่นเองครับจะเข้ามาในตำแหน่ง 12 นาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 9 สิงหาคมครับสำหรับช่องนี้นะครับก็เป็นช่องการเงินครับโอ้โห เงินมาแล้วครับรัวๆแต่ไม่ได้มาแบบง่ายๆก็ต้องลงมือทำสักนิดหนึ่งเพราะว่าเลข3เนี่ยมันคือดาวขยันกล้าหาญลงมือทำนะแปลว่าถ้าไม่ขยันได้เงินไหมครับไม่ได้กล้าไม่กล้าหาญไม่กล้าลงมือทำอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยได้เงินไหมครับก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็คุณเองคุณก็จะต้องเอาใจใส่กับงานที่ตัวเองทำนิดนึงนะครับก็ลุยนิดนึงนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินจากผู้ชายหรือเพศชายถ้าสมมติเราต้องไปติดต่อนะเราไปติดต่องานหรือเราไปคุยงานหรือไปเจรจาหรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วมีเจ้าหน้าที่ให้เราเลือกระหว่างคุณคุยกับผู้ชายคุยกับผู้หญิงนะครับแล้วเรารู้ดาวแบบนี้เราคุยกับใครครับเราคุยกับผู้ชายเพราะว่าดาวอังคารมันคือเพศชายนะครับทีนี้คุณก็ต้องมารู้ว่าแล้วเฉพาะเจาะจงลงไปเนี่ยอังคารชอบอะไรครับอังคารชอบศุกร์หรือหมายเลข6นะครับแล้วอังคารก็ไม่ชอบอาทิตย์หรือหมายเลข1ถ้าอังคารเจอ ศุกร์หมายเลข6อันนี้ดีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดอังคารไปเจอ1อันนี้ไม่ดีละก็คือจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าการเงินมีปัญหาสะดุดนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือภาพรวมของดาวที่จะย้ายในเดือนมิถุนายนแล้วก็ตัวอย่างของการเจอกันของดาวทั้งในมุมที่ดีที่สุดแล้วในมุมที่ก็แย่ที่สุดนะครับสำหรับคนที่มีดาวดวงอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะใช้ระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับเป็นระบบใน LINE แล้วก็ง่ายๆเลยก็คือไปเพิ่มเพื่อนทาง LINE นะครับเราใช้ LINE อยู่แล้วนะแอปพลิเคชัน LINE นะครับแล้วก็เราไปเพิ่มเพื่อนครับใส่ข้อมูลครับ @ซินแส ZINZAE นะครับจากนั้นก็กดปุ่มผูกดวงนะฮะแล้วก็ใส่เพียงแค่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดเท่านั้นนะครับแล้วก็ใส่โค้ด456นะครับเพื่อที่จะเริ่มต้นใช้งานได้ฟรี30วันครับสำหรับคนที่ใช้งานไปแล้วนะครับและวันหมดแล้วนะก็ไปกดที่เมนูแจกวันด้านในเข้าระบบไปก่อนแล้วก็ไปกดแจกวัน คุณจะได้วันเพิ่มอีก10วันนะครับถ้าไม่พอนะครับก็กดปุ่มแชร์ครับมันจะมีเมนูข้างนอกปุ่มแชร์คุณก็กดแชร์ให้เพื่อนเนี่ยมาใช้งานได้ฟรีนะและตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเครดิตด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อนใช้งานฟรีนี่แล้วเพื่อนจะว่าอะไรเราล่ะครับใช่ไหมแล้วตัวเราเองเราก็ไม่ได้เสียเครดิตอะไรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยระบบก็คิดมาเป็นอย่างดีนะครับให้เราสามารถแบ่งปันกันได้นะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100%เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา